Mission to The Moon Podcast.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Mission to the Moon Remaster ใน อี พี ที่ สามสิบเจ็ด ครับ อยู่กับผมและพี่แท็บนะครับ
ครับ
วันนี้ครับพี่แท็บพูดถึงเรื่องอาการอีกแล้วนะครับ แต่เป็นอาการที่เชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเป็นอีกเช่นกัน
อืม
แล้วก็เป็นกันเยอะด้วยในยุคนี้นะครับ
อืม ครับ
คืออาการเกลียดตัวเอง
อืม
เออ
นะฮะ
ก็เลยมาดูกันว่าทำไมคนเราถึงเกลียดตัวเองกันครับ
ครับ
อืม
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยนะครับ เราต้องขอขอบคุณ Shure นะครับ ผู้สนับสนุนอุปกรณ์นะที่วางอยู่ข้างหน้าท่านที่เห็นเนี่ยนะครับ อุปกรณ์สำหรับมืออาชีพนะฮะ ทั้งหูฟังทั้งไมโครโฟนนะครับ เราเองที่ Mission to the Moon ก็ใช้ Shure อยู่เช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ มันมักจะมีบางช่วงของชีวิต จริงๆมันเป็นช่วงๆอะนะครับ มันคงไม่ได้เป็นตลอดว่า
ครับ
เราตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมฉันถึงไม่ดีเลยนะ ทำไมฉันถึงไอ้ทำไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้นะครับ
อืม
พอมองกลับมาหาตัวเองก็มักจะมองเห็นตัวเองในแง่ร้ายๆเสมอเลยนะครับ
อืม
ทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างนะครับ ไอ้นั่นก็ไม่ได้เรื่อง ไอ้นี่ก็ไม่ได้เรื่องนะฮะ
ครับ
เอ่อ ความคิดนี้เนี่ยเป็นความคิดที่เหมือนกับเราพูดกับตัวเอง
อืม
นะฮะ แต่ว่าทำบ่อยๆเนี่ยก็แน่นอนไม่ดีต่อสุขภาพจิตนะฮะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาถามตัวเองว่าไอ้ที่เราคิดๆอยู่เนี่ยนะมันเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไปเองนะฮะ
รู้สึกไปเองอืม
อืม
อันนี้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าส่วนใหญ่ครับพี่แท็บ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า
อืม
เออ เป็นกระจกสะท้อนที่เราพูดกับตัวเองเนาะ แต่ว่าส่วนมากครับ มันจะเกิดจากความรู้สึกที่คนอื่นสะท้อนกลับมาหาเรามากกว่า
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่อยากจะชวนทุกท่านนะครับ ลองคิดตามดูนะครับ หลายๆครั้งที่เรารู้สึกเจ็บปวดกับคำพูด
อืม
เจ็บปวดกับการกระทำนะครับ เขาบอกว่ามีคำกล่าวหนึ่งครับ เขาบอกว่าคนที่จะไม่เจ็บปวดเลยนะครับคนที่จะรู้สึกไม่เกลียดตัวเองเลยเนี่ย
อืม
คือคนที่อยู่คนเดียวบนโลก
อืม
ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคมเพราะว่าคนในสังคมเนี่ย
อืม
มันสามารถแบบมีความคิดหลากหลายได้ เป็นปัจ
ครับ
เป็นปัจเจกมากๆนะพี่แท็บ
ครับ
อืม ก็ตัวนี้นะครับ ก็คือเราอาจจะต้องยอมรับก่อนว่าถ้าเราเกิดมาและต้องอยู่ในสังคมที่มีคนมากมายแบบนี้นะครับ
อืม
เราจะต้องรับมือกับพวกอารมณ์ต่างๆเยอะแยะนะครับ รวมถึงอารมณ์ที่เห็นต่างกัน
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องเจอในทุกๆวันครับ
ครับ มีจิตแพทย์ชาวออสเตรียคนหนึ่งนะฮะ
อืม
เขาชื่อว่าอัลเฟรด แอดเลอร์ เขาเคยกล่าวไว้ว่า หากอยากกำจัดความทุกข์ให้หมดไปนะครับ ก็ต้องอยู่คนเดียวในจักรวาลเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะ
<chuckles> จริงครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเราจะปรับมาเป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิตยังไงให้เราไม่เกลียดตัวเอง หรือว่าให้มันเกิดขึ้นกับเราน้อยที่สุดนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเรา ลองใช้เวลาในการ reflect ชีวิตตัวเองสักนิดนึงเราจะพบว่า ทุกคนมีข้อดีเหมือน
ครับพี่แท็บ
กันหมดนะฮะอาจจะเป็นคนละข้อ เอ่อกับสิ่งที่เราอยากได้แต่ว่าก็อาจจะเป็นข้อดีนะข้อดีที่ที่ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อ เวลาเราทำอะไรพลาดไปปกติเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นจากจากเหตุการณ์หนึ่งก่อนหน้านั้นคืออยู่ดีๆเราคงไม่ลุกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเออฉันไม่ชอบตัวเองเลยเนี่ยมันมักจะมีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านั้นเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
อาทิเช่น สอบตก
อ่า
นะฮะ
เหตุการณ์ที่มันกระทบกระเทือนก่อนหน้าเนาะเออ
กระทบกระเทือนเราอ่านะครับล้มเหลวเรื่องความรักถูกแฟนทิ้งอ่านะฮะ
อืมอืม
เอ่อ ธุรกิจเจ๊ง
ครับ
อะไรแบบเนี้ยทำนองนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เรา เป็นคนแย่หรือเป็นคนไม่เก่งหรือเป็นคนที่จะต้องล้มเหลวในความรักตลอดไปอะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม ใช่
นะฮะ
ผมว่าทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้บอกว่าเราแบบ มันไม่สามารถตีค่าเป็น value ในตัวเราได้เออ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคิดเรื่องมาตรวัดกันใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับอืม
อันที่สองนี่ก็คือว่าเราก็ต้องเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนาะ
ครับ
คือมนุษย์เราเนี่ยมันมี ต้องบอกว่ามีพื้นฐานต้นทุนทุกอย่างของโลกใบนี้ไม่เหมือนกันเลยจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นต้องยอมรับความจริงข้อนี้ก่อนพอเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้เนี่ยเราก็จะพบว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคนเราคนเดียวเลยที่เราควรจะเปรียบเทียบด้วยคือตัวเองหมายถึงว่าเราดีกว่าหรือว่าแย่ลงกว่าเมื่อวานอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญนะฮะ
อืม โอ้โฮดีมากเลยครับ
อืมแต่ว่ากับคนอื่นเนี่ยมันปัจจัยมันเยอะมันไม่สามารถได้บอกได้หรอกว่าการที่คนนั้น ประสบความสำเร็จมากกว่าฉันนะเป็นเพราะว่าฉันเก่งเออฉันห่วยกว่าหรืออะไรเงี้ยบางทีมันไม่ใช่มันมีปัจจัยแวดล้อมอื่นอีกมากมาย
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเราแย่ลงกว่าตัวเราเมื่อปีที่แล้วและแย่ลงกว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยเอออันนี้ต้องพิจารณาเหมือนกันนะฮะอืม
ครับ อืมๆเห็นด้วยมันมีคำพูดคำหนึ่งพี่แท็บเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบนั่นแหละเขาบอกว่า ชีวิตคนเราเหมือนหนังสือใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็หนังสือแต่ละเล่มก็มีบทไม่เหมือนกัน
อืม
หรือว่าอาจจะเหมือนหนังก็ได้ครับ
ครับ
ก็หนังบางเรื่องก็เริ่มมาก็แอคชั่นกันโบ๊ะบ๊ะสนุกแล้ว
อืม
นะครับบางเรื่องก็คือไปท้ายเรื่องเลยนะครับซึ่งแต่ละคนอาจจะมีชั่วโมงบินแตกต่างกันนะครับก็เลยอยากจะให้เลิกเปรียบเทียบผมว่าเปรียบเทียบได้ละกันเปรียบเทียบได้ในเชิงว่าเอามาปรับปรุงพัฒนาตัวเอง
ใช่ อืม ครับ
แต่อย่าเปรียบเทียบไปว่าทำไมเราด้อยกว่า
อืม
อืมนะครับ
ครับ
ข้อที่สามครับพี่แท็บ
ครับ
เลิกตำหนิตนเองนะครับเลิกรังรังเกียจสิ่งที่ตนเองเป็นนั่นก็คือกลับไปตอบคำถามใหญ่ที่สุด
อืม
ของหัวข้อวันนี้เลยนะครับ
อืม
และก็เป็นสิ่งที่ทำยากที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับผมว่ามันต้องใช้เวลา
อืม
การยอมรับตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาดหรือว่าเรื่องอะไรบางอย่างผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผมเองนะครับหรือว่าใครๆก็ตามเนี่ยก็คงมีเรื่องผิดพลาด ที่เกิดขึ้นในชีวิตมาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วเราจะเห็นทุกครั้งเลยนะครับว่าแรกๆที่เป็นแผลสดมันก็จะค่อนข้าง เอ่อ ใช้เวลานานพี่แท็บที่กว่าจะมันจะฟื้นจะจะ
อืม
recovery ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่เมื่อเวลามันผ่านไปแล้วปีนึงสองปีสามปีเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราได้บทเรียนบางอย่างกับเรื่องนั้น
อืม
ทุกเรื่องเป็นแบบนั้นเหมือนกันหมดเลย
ใช่
นะครับ
นะครับ ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พีนี้ต้องขอขอบคุณทางไมโครโฟน
ครับ
Shure นะครับ ไมโครโฟนมาตรฐานระดับโลก Shure B Professional นะครับสำหรับไมโครโฟน เอ็ม วี เซเว่น นะครับ ไมโครโฟนสุดฮิต สำหรับบรรดา podcaster ทั้งหลายนะครับ
ครับ
เราพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.